ยังคงอยู่ที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาอยู่นะครับแอดจะพาคุณผู้ชมมาดูคอนเทนต์การรับประทานอาหารมื้อเช้าของเหล่าขุนพลกิเลนผยองณครัวกิเลนวัลเลย์กันนะครับ เดี๋ยวขอมาเช็คชื่อกันนะฮะว่าช่วงเช้าๆ7โมง7โมงครึ่งเนี่ยมีขุนพลกิเลนผยองของเรารายไหนนะฮะตื่นเช้ามารับประทานอาหารมื้อเช้ากันนะฮะเพราะอย่างที่ทราบๆกันนะฮะว่าการฝึกซ้อมที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เนี่ยค่อนข้างที่จะซ้อมหนัก เพราะฉะนั้นแล้วการเติมพลังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามื้อเช้าจะมีขุนพลกิเลนผยองรายไหนตื่นมาเช็คชื่อกันบ้างนะฮะ <laughs>
เป็นยังไงบ้างหนาวไหม
อากาศดีครับ
อยากรู้อากาศตอนเช้าตอนนี้อุณหภูมิมัน22
ก็เย็นสบายครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหม กลางคืนหนาวไหม
กลางคืนก็หนาวครับแต่ตอนเช้าหนาวกว่าครับ
อ๋อ หนาวกายไม่เท่าหนาวใจ
ใช่ครับถูกต้องเลย ใช่ครับ
นอนกับ
รีแลก
โอ๊ตเหมือนเดิม
ใช่ครับนั่งกับสารพิษ
ก็ยังเป็นอสรพิษเหมือนเดิมอยู่
สารพิษครับ
โอ๊ตไม่เถียง ครับ หนาวไหมครับเอิญ
ได้เรื่องอยู่ครับ
ได้เรื่องอยู่เห็นเป็นเขาเรียกอะไรนะฮูลิแกนใส่ <laughs> มื้อเช้าทุกวันไหมครับ มากินทุกวัน
ทุกวันนะพี่
พี่ตื่นไม่ทันเลย7 โมงอะไรเงี้ย
ไม่มาไม่มีแรงวิ่งอะ
อ๋อวันนี้สายหน่อยนะ
ครับ
โอเค รูเมทไม่มาด้วย
กำลังมาครับกำลังมา
อ๋อ กำลังแต่ยังไม่มา
กำลัง ใช่
พี่เห็นแล้วอิ่มแทนเลย
เนี่ย
อ๋อ
ฝรั่งสไตล์พี่
อ๋อ เฮ้ยโอเคเลย มื้อเช้ามันต้องอย่างนี้นะ เบรกฟาสต์
เล็กสั้นเลย
หนาวไหมครับต้น
วันนี้ไม่หนาวครับ
อ๋อแสดงว่าทุกวันหนาว
ใช่ครับ
เพราะเราใส่เสื้อกันหนาวเลยไม่หนาว หนาวอะหนาว
เย็น
เย็นเย็นเช้าอยู่
ครับ
ครับอุ้ยน่ากินแค่นี้เหรอ แหม จัดจานน่ากิน Morning มาโก
Morning.
อ๋อ no no ชิคเก้น ดูหนาวจริงจังอะ
Morning.
Morning ครับ Morning
ล้างหน้าเลย
ไม่นิดแล้วนะเม่น
นิดเดียว
นะเต็มจานแล้ว สวัสดีครับเอี้ยง
ครับ
อิ่มแล้ว ถ่ายไม่ทันเลยอะ
ไม่มีอะไรนะ ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องเรียกว่าอร่อยทุกเมนูเลยละครับณครัวกิเลวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะฮะช่วงเช้าก็ได้ฟิวชั่นอีกแบบหนึ่งนะฮะก็เป็นพวกข้าวผัดไข่ดวงไข่ดาวฮอทดอกข้าวต้มนี่ฮะแหมบางที ตื่นเช้าๆนะฮะมาทานข้าวต้ม ร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยล่ะครับคุณผู้ชม <laughs>